สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ ตู้มาใหม่ครับผมสำหรับเกม FGO นะเกมกาชาสุดเลิฟของเรานะครับผมก็จะมีเอ่อทางด้านของซาเชียนกับซาบาเซนต้าเข้าตู้นะครับผมก็จะเป็นเอ่อโปเกมอนสองตัวนี้นะครับผม ใครบอกตูบูลลี่ตัวละครตูจะบอกว่าไม่ ซาเชียนกับซาบาเซนต้า คนดูต้องเข้าใจผมอะถ้าใครไม่เข้าใจก็ก็ก็ไปคลิปไปเลยใจเย็นนะพูดเล่นพูดเล่น เอาล่ะไปเลยเพื่อสุ่มหาซาเชียกับซาบาเซต้าแล้วก็แพนกวินใช่มันคือแพนกวินอ่ะดูชุดมันสิ ไม่ต้องสงสัยมาก เกม crash ครับ ใช่เชื่อผม เออมัน crash จนจนผ่านมานานมากโอเคสีใหม่ไอเชี่ยมันโหลด ซี อี นี่เหรอมันโหลด ซี อี โง่นี่เหรอ เอาจริงดิเออช่างมันเถอะโรลี่ทุกเข้าใจอยู่ <laughs> โรลี่ทุกเข้าใจอยู่ คลาส เออว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้วมันต้องเป็นใบนี้ มาครับ C C come on กู C come on อ่ะเชียสวรรค์ชิบหาย สวรรค์เนี่ยเลยตัวบ้าแล้วต้องเกลือ เออเกลือ เมื่อกี้นี่แคร์ด้วยนะโอ้กูปะวิมาแล้วมาแล้ว โอ้มาแล้วเหรอโอ้ my god กูสิ แลนเซอร์แลนเซอร์เฮ้ยซาเชียซาบาเซต้าโอ้ my god อ่ะ เออซาเชียซาบาเซต้ามาได้แล้วเว้ยถูกได้แล้วถูกได้แล้วเชคเค ผมได้ซาเชียกับซาบาเซต้าแล้วเว้ยคุณดู เป็นยาละตัวตัวตัวมีแค่นี้อะไรเอ็มพีสองเอ็มพีสาม ตัวไม่ได้หรอกเชี่ย ตัวไม่ได้หรอก ตัวตัวไม่สูงพอฮะไอ้บุญบารมีตัวตัวไม่สูงพอท่านผู้ชมฮะบุญบุญบารมีผมผมทำได้เท่านี้นะโทษที นี่คือนี่อะไร ไม่ต้องถามตู้ชี่อ่ะ บุญบารมีตู้ได้แค่นี้เหรอเสือ ไม่ไหวฮะ เชียซาเซียนะซาเซียกับซาบาเซต้าซาเซียสีฟ้าผมซาบาเซต้าสีแดงครับผมตามตามหลักเกมโปเกมอนนะนะ เชคเค อุปปะอะไรกันนี่ skill สาม อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ คือระดับสูงสุดของเกมนี้ฮะ สาม turn ด้วยเฮ้ยสุดยอด สุดยอดเลยลูกปี อืม ulti โอเค กูปะเปลี่ยน waifu แล้วจังหวะนี้เออเป็น waifu เฮ้ยหมาคู่หลบไป waifu ตัวใหม่มาแล้วสาเชเค เหลือเหลือเหลือสี่ดาวครับน้องกวินอ่าตรงตรงไดกวิน แคสโอเคไม่แคส ซีฮอดาว let's go เออกูสิ เออสีนี้เหรอ สีกาเขียวนะอ่าไม่ไหวอ่าตายแล้ว ตายตายตาย เฮ้ย เดี๋ยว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 ได้แล้วเหรอมึงแคสเลยเกมคลาสอ่ะฉันเกลียดเกมนี้ โอ้ได้แล้ว ได้แล้วเหรอ ได้ ได้แล้ว วู้สุดยอด very good อะไรเนี่ย
想像以上にみすぼらしい召喚部屋ね。
คันหลังเลยอ่ะ เออกวิน yeah very good fire โอเค let's go มา เกลือ ไอ้เหี้ยเราสาบเกลือสัตว์ ไม่ใช่เกลือเลย ความเกลือมีจริงเออเมื่อวาน สุบตัวนี้เลยแม่งอะมันไส้ได้ตัวอะไรอ่ะมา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  Assassin's Creed ทุย ครับนะผมนั่งผมนั่งดูคิวอยู่กี้นี้ก็เลยขำนะท่านผู้ชม เออดูแคส สวยใจลึกๆฮะสวยใจลึกแล้วก็ คลาสเอเกมเกมคลาสนะ คือต้องเข้าใจด้วยว่าผมเพิ่งโหลดอัปเดตมาใหม่มันก็เลยแบบแค่คลาสบักๆอย่างเงี้ยฮะไอ้แค่แต่แต่แต่สุ่มรอบแรกโลเดียวแล้วก็ได้ตัวนั้นได้ห้าดาวที่ก็แบบรู้สึก happy ending มาก ถึงแม้ผมอาจจะนั่งรอประมาณสิบ สิบสิบนาทีได้ ใช่รอรอโคตรนานสิบนาทีอะโคตรนานเลยสัส อืม เออขอซีซีซีแบบใหม่ๆได้ไหม โอเคไม่ใหม่ฮะแต่มันคือซีที่ผมนั้นเคยเห็นแล้วนะครับซึ่ง ไอดีนี้ยังไม่เคยมีนะฮะ บ้ากูซี ขาวจั๊วะ แคสไอสัตว์ <laughs> ก็ได้ทีนึงมันไส้ คนที่เกรบแคสบ่อยอ่ะก็ก็มือถือผมรองรับไม่ไหวนะครับ พื้นที่มันจะเต็มมันนะโทษที เพราะมันมีคลิปวิดีโอที่ผมจะต้องตัดต่อภาคเสียงอีกเยอะ เบ้อ เออมันมาอีกแล้วไม่อยากได้สีนี้เยอะแก้วพอ โอ้ยนี่ก็หลับพอกัน แม่งเอ้ย โอ้โหสีเยอะมากครับสวยฮะมีห้าดาวใบเดียวนะครับผมสวยจริงๆฮะใบเก่าด้วย ดีใจ ไป รอบนี้ <coughs> คอ คอคอแห้งโทษ เออ อุปปะคลาสโปอย่าบอกนะเซิร์ฟไว้ดีๆน่ะเข้ามากูสิเอาไอ้เหี้ยจบแล้วเสร็จ ไอ้เชี่ยไปวิ่งด้วยกูว่าแล้วตอนนี้ แซดเอช แซด to sad เออ sad boy come on สิ กูเห็น กูเห็นปกปุ๊บกูรู้แล้ว เอสตินกริป นั่นไงตัวว่านะแก๊งเดียวกันเลยแก๊งเดียวกันไปสองดาวที่ตูสุ่มได้นั้นเลย อุปปะ หาดาวใหม่แคสด้วยซัดเชี่ยกูรู้สึกดีใจเหลือเกินที่เกมมาแคสตอนที่แบบได้ห้าดาวตัวใหม่เอ้ยใบ ซี อี ดิไม่ใช่ห้าดาว ตัวใหม่ ไอ้เชี่ยการ์ดแม่ง กาชีแม่ง ทรมานทรมานตับทรมานชีวิตตุลเกต เออเอสซีครับ โอเคฮะ โอเค let's go bye let's go let's go โอเค let's go let's go see you guys เฮ้ยเลย เฮ้ยหลอกหลอตัวยี่แปลกเลยไอ้เกมไอ้ไอ้กาชินี่ กูกูจะฆ่ามัน เออ นี่ตัวที่กูกินไปละ energy boy
サーバ
เอเอ energy ทุกหมดแล้วเสร็จ มันดีฮะทุกคน pretty good spy artwork แบบ F F สกิลการ์ดตัวไม่สนเนี่ยตัวซีอย่างเดียว artwork สวยฮะแค่นั้นแหละ มาเดี๋ยวร้อยยี่สิบแล้วเนี่ยตอนนี้ฮะ ถ้าหากรอบนี้ไม่ไม่ดีผมผมไม่สุ่มเพิ่มนะ เก็บไปแล้วนะ ยกเว้นยกเว้นรุ่นพี่ตุป้ายาเอ้รุ่นพี่ที่ขอตุป้ายาไม่เลยตุตุสุ่มอีกรอบหนึ่งไงสัส เอ้ยเชี่ย รับไม่ได้เป้จ๋า รับไม่ได้ปะโปเอ๊ะ คลาสทำไมผมไม่ตัดเหรอผมอยากให้ท่านผู้ชมดูว่าการแคสของเกมนี้มันเป็นยังไงล่ะ แต่ไงสัตว์ตัวแล้วไอ้เชี่ยตัวแล้ว เฮียหลอกหลอนกูเหลือเกิน แม่งเอ้ย เออ หลอกหลอนโอ้สองใบโอ้ยเชี่ย ไปปิดคลิปไอ้เชี่ยตัวไม่เล่นแล้วสัตว์เก็บที่นี่พอเลิก